สวัสดีครับ ลายมือปฏิรูปตอนที่หกสิบสี่นะครับ ตอนนี้เสนอเครื่องหมายที่จะบ่งบอกถึงลางร้าย และวิธีแก้ไข ลางร้ายนั้นนะครับ ในคลิปที่แล้วนี้ ในตอนที่หกสิบสาม ผมได้ลงคลิปที่เกี่ยวกับเครื่องหมายแห่งโชคลาภ แต่วันนี้จะมีเครื่องหมายของ บ่งบอกที่เรื่องเป็นลางร้าย ก็จะเป็นลักษณะของ จุดสีดำๆที่อยู่บนมือนะครับ จะเป็นวงกลมสีดำๆที่อยู่บนมือ ไม่ว่าจะเกิดบริเวณไหนก็ตาม จะบ่งบอกถึงลางร้ายที่จะเกิดกับชีวิตของคุณครับ สมผุดดำหรือจุดดำที่จะขึ้นในลายมือของแต่ละคนนั้นจะบ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่ดี จะบอกเหตุไว้ล่วงหน้านะครับ เราเรียกว่าเครื่องหมายจรเหมือนกัน คำว่าเครื่องหมายจรก็คือเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เขาอาจจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เกิดขึ้นมาได้ทันทีไม่เหมือนเส้นลายมือ เส้นลายมือนั้นกว่าจะเกิดขึ้นชัดก็ต้องใช้เวลา ใช้เวลาเป็นเดือนสามเดือนห้าเดือนหรือเป็นปีกว่าจะชัดเจน แต่เรื่องของสมผุด สีดำสีแดงหรือสีน้ำตาลนี้ จะเกิดขึ้น วันสองวันสามวันอาจจะขึ้นมาแล้ว วันนี้ดูมือไม่มี พรุ่งนี้มะรืนอาจจะขึ้นมาแล้ว ขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องระมัดระวัง มันจะมีสีดำ กับสีน้ำตาล สีน้ำตาล ทั้งสีดำและสีน้ำตาลที่เกิดบนมือนี้ บอกความหมายที่ไม่ดีเหมือนกัน ยกเว้นสีแดงที่ได้บรรยายไปเมื่อตอนที่แล้วนั่นดีแต่ถ้าสีดำกับสีน้ำตาลขึ้นเมื่อไหร่ต้องระวังตัว ความหมายของคำว่าไม่ดีนั้นเนี่ยเราจะอธิบายได้ตามเนิน เช่นถ้าหากว่าสมผุดดำหรือน้ำตาลเกิดที่เนินพฤหัส ความหมายที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นในความหมายของเนินพฤหัส ที่เกี่ยวกับชื่อเสียงการยอมรับ เนินเสาร์การงาน เนินอาทิตย์เนินพุธอังคารนอกเนินจันทร์ เนินศุกร์เนินอังคารในและที่ราบอังคารแล้วแต่ว่าเขาจะเกิดเนินไหนเราก็จะแปลความหมายที่ไม่ดีไปตามความหมายของเนินนั้น คนใดที่มีสมผุดสีดำเกิดขึ้นในอังคารต่ำ หรืออังคารใน เกิดขึ้นเมื่อใด แสดงว่าเจ้าของมือนั้น จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องโรค โรคภัยไข้เจ็บของตัวเองนะครับโรคอะไรบ้างที่เกิดที่เนินอังคารต่ำ ถ้าเป็นหญิง ถ้าเป็นหญิงต้องระวังเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับลำไส้ จะเกิดการอักเสบขึ้นได้นะครับ ถ้าหากว่ามีสีอย่างนี้ขึ้นมาต้องไปเช็คไปตรวจร่างกายว่าเคยมีโรคอะไรที่เกี่ยวข้องกับมดลูกลำไส้ในช่องท้องไหม ถ้ามีไปตรวจเลยถ้าไปตรวจแล้วพบเห็นแต่แรกเราจะได้รักษาโรคนั้นเสียให้หายถ้าเป็นชายถ้าเป็นชายก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารหรือลำไส้จะผิดปกติขึ้นได้กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือถ้าจะเกี่ยวกับความรักในกรณีนี้เกี่ยวกับความรักได้เช่นกันคนที่กำลังมีรักอยู่ถ้าหากว่ามีสมผุดดำเกิดขึ้นอังคารในแสดงว่าช่วงนั้นจะมีความผิดหวังในเรื่องความรักในเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแบบกระทันหัน ถ้าสมผุดดำมาเกิดอยู่ที่เนินจันทร์ เกิดอยู่ที่เนินจันทร์นี้ เนินจันทร์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิด การวางแผนแล้วก็จะเกี่ยวกับการเดินทาง ความคิดในช่วงระยะนั้นการวางแผนในช่วงนั้นจะมีอุปสรรค หรือถ้ามีการเดินทางการเดินทางในเที่ยวนั้นระมัดระวังว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าจะต้องเดินทางต้องเช็คความพร้อมของรถ ให้ดี เครื่องมือการเดินทางถ้าไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวจะต้องเช็คให้ดี มีความรอบคอบป้องกันไว้ก่อน เพื่อทำให้เหตุนั้นๆลดน้อยถอยลงหรืออาจจะคลาดแคล้วไปได้ แต่ในกรณีที่สมผุดดำเกิดที่เนินจันทร์ล่าง ถ้าเนินจันทร์ล่างนี้จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางในทางน้ำนะครับในทางน้ำ ทางน้ำหมายความว่าถ้าคุณมีโปรแกรมจะไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวแม่น้ำหรือไปท่องเที่ยวใน แดนใดก็ตามที่จะต้องมีโปรแกรมที่จะต้องนั่งเรือลงน้ำอะไร จะต้องระมัดระวังเลยละครับตรงนี้เขาจะเตือนว่าระวังจะเกิดภัยในทางน้ำ บางคนเคย เคยบอกว่าโอ้โหเก่งเก่งทางน้ำนะครับว่ายน้ำเก่งแข็งแรงด้วยยังอายุสิบสอง สิบสามนี่แข็งแรงกำลังเล่นน้ำเลย ถ้ามีเครื่องหมายนี้เกิดขึ้นมาเตือนอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยแข็งแรงก็จริง ยังอยู่ในวัยที่ออกกำลังกายเลย แต่บางคนเป็นตะคริวครับ แม้จะน้ำแค่อกนี่เป็นตะคริว ถ้าคนช่วยไม่ทันก็เสียชีวิต มีกรณีหนึ่งครับ มีวัยรุ่น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยกลุ่มเนี้ยไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันที่สวนน้ำ ในที่ท่องเที่ยวที่เขาให้ลงเล่นน้ำ น้ำแค่อกเท่านั้นเองครับ ลงไปสี่ห้าคน ลงไปเล่นกัน ว่ายแข่งกันมั่งอะไรมั่ง ตามประสาวัยรุ่น พอจะขึ้นมาไม่ครบคน หายไปคนหนึ่งครับ ปรากฏว่าพอนับแล้วหายไปคนตกใจ มองซ้ายมองขวาตามฝั่งไม่ได้ขึ้นมาแน่ เลยต้องให้เดินลุยกันไปดาหน้ากันไปตรงที่เล่นกันนะครับ ลุยไปเลยสี่ห้าคนระดมคนช่วย ไปเจอจมอยู่ในน้ำนั่นแหละครับ ดีว่า เพิ่งผ่านไปแค่ แป๊บเดียว เอะใจกันซะก่อน เอาขึ้นมาทันครับ เอาขึ้นมาแล้วก็มาปฐมพยาบาลกัน รอดไปได้ ถามว่าทำไมจมน้ำ ทำไมไม่ช่วยตัวเอง เพราะน้ำก็ไม่ลึก แค่หน้าอกเท่านั้นเอง เป็นตะคริวครับ ปรากฏเป็นตะคริว พอจมไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ดีว่าเอะใจกันเสียก่อนแล้วลงไปช่วยทัน บางคนมีสมผุดดำเกิดที่เนินอาทิตย์เลยครับ เกิดที่เนินอาทิตย์ อาทิตย์นี้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเกียรติยศ เกี่ยวข้องกับความรักด้วย การที่สมผุดดำขึ้นเนินอาทิตย์นี้มีความสำคัญมากเกี่ยวกับชื่อเสียง ถ้ายิ่งมีสมผุดดำนี้มีลักษณะที่เป็น กลมใหญ่ ไม่ใช่จุดเล็กๆ แต่เป็นกลมใหญ่ที่เห็นชัดเจนอย่างนี้ยิ่งอันตรายมาก หมายถึงว่าคุณจะมีเหตุใดเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะเป็น พฤติกรรมของคุณที่ไปทำอะไรโดยที่ไม่ตั้งใจ หรือไม่ได้วางแผนไว้ก่อน แล้วเกิดพลาดพลั้ง สิ่งนั้นทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงใน วงกว้างเลย ถ้าเป็นสมผุดใหญ่แบบนี้เสียในวงกว้าง แล้วเสียเป็นระยะเวลานาน วิธีป้องกันถ้าเห็นตรงนี้คุณจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตนเองเลยนะครับ ว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ และสิ่งที่ตนเองทำอยู่นั้นรับหน้าที่อะไร จะเกิดความผิดพลาดอะไรได้บ้าง ต้องกลับไปตรวจสอบให้รอบคอบรัดกุมเพิ่มมากขึ้น นี่เป็นวิธีแก้ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ และในเรื่องของการกระทำของตนเองว่ามีอะไรที่ร่อแหลมไหม ร่อแหลมที่จะเสื่อมเสียไหม ตนเองวนเวียนอยู่ในแหล่งอบายมุขไหม แหล่งอโคจรไหมอาจจะไปเกิดวิวาทบาดหมางกับใครโดยที่เราไม่เคยตั้งใจมาก่อนแล้วเกิดเหตุเพราะความขาดสติพอขาดสติไปแล้ววิวาทบาดหมางกันมีเรื่องใหญ่โตแบบนี้ครับทำให้เกิดการกล่าวขวัญถึงเจ้าของมือนี้ในทางเสื่อมเสียใหญ่โตและเป็นระยะเวลานานดังนั้นต้องระมัดระวังโดยการที่เราต้องมีสติทุกครั้งที่ทำกิจการใดๆให้มากกว่าปกตินะครับถ้าสมผุดดำนี้ขึ้นมา ในกรณีที่บางคนมีสมผุดดำเกิดที่เนินเสา ใต้นิ้วกลางนะครับเนินเสาถ้าเกิดเนินเสานี้จะเกี่ยวส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการงานครับ เกี่ยวข้องกับการงาน แสดงว่างานในช่วงนั้นมีอุปสรรคขัดข้อง ไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายยิ่งสมผุดดำนี้ใหญ่มากเท่าไหร่สีดำชัดเจนจนขึ้นเป็นเงาเมื่อไหร่สิ่งนั้นจะส่งผลรุนแรงมากเท่านั้นตามเครื่องหมายที่ใหญ่โตขึ้น ถ้าหากว่าคุณมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายนี่อันตรายเลยครับ ถ้าหากว่าสมผุดดำเกิดที่ในเนินการงานนี้อันตราย ค้าขายไม่ดีหรือจะเสียหายเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำให้กิจการของคุณต้องล้ม ต้องชะงักงันทำให้เงินขาดมือหรือมีเหตุใดเหตุหนึ่งทำให้กิจการไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นวิธีแก้เนี่ยถ้าคนค้าขายเนี่ยควรจะต้องหาบทสวด บทสวดมนต์มาท่องนะครับโดยบทสวดมนต์นั้น ก็ดูมีหลายบทด้วยกันที่จะท่องแล้วทำให้เกิดบารมีเกิดสิ่งที่ดีขึ้นได้กับเจ้าของมือ ผมแนะนำก็คือบทสวดมนต์พระคาถาเงินล้านนะครับลองเซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะครับพระคาถาเงินล้านสวดบ่อยๆถ้าคนค้าขาย สิ่งนี้ การค้าขายของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นอันนี้แก้โดยวิธีโหราศาสตร์นะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับโหราศาสตร์แก้แบบนี้คือสวดมนต์ และทำบุญทำทานบ่อยๆเลยตักบาตรทำบุญบ่อยๆ จะทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้น บางคนมีสมผุดดำเกิดที่เนินสุขครับ เนินสุขนี้เป็นเนินของความรักเหมือนกัน ความรักแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการระบุไปที่วงศาคณาญาติหรือครอบครัวแต่ก็จะหมายถึงคู่ครองด้วยเช่นกัน การที่มีสมผุดดำเกิดที่เนินสุขนี้ต้องระวังว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในครอบครัวในเรื่องใดเรื่องหนึ่งตกลงกันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นการเจ็บป่วยของครอบครัว มีเจ้าของลายมือคนหนึ่งครับที่มีสมผุดดำอย่างนี้ มาหาผม หน้าเศร้าหมองมาเลยละครับพอ หงายมือมาให้เห็นผมเห็นสมผุดดำที่เนินสุขนี้ เรารู้เลยว่า ตรงเนี้ยมีความทุกข์ในเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องแน่ก็ทักไปเลยว่าเป็นยังไง ญาติพี่น้อง นำความทุกข์ใจมาให้ใช่ไหมใช่ค่ะอาจารย์ตอนเนี้ย มี ลูกเนี่ย ไปพัวพันกับเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ตอนเนี้ย มีเรื่องทุกข์ใจเยอะเลย ถูกจับ จะต้องใช้เงินใช้ทองไปประกันตัวจะต้องไปวิ่งเต้น เกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับไม่ใช่ตัวเองครับแบบเนี้ยเกี่ยวกับลูกเลยหมายถึงคนในครอบครัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้ามีสมผุดดำตรงนี้เกิดขึ้นทีแรกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชัดหรอกครับเขาจะขึ้นจางๆจางๆนี่เหตุยังไม่เกิด ถ้าจางนี่เหตุยังไม่เกิดขึ้นวันสองวันนี่เหตุยังไม่เกิดเขาเตือนเจ้าของมือต้องไปรีบดูเลยว่าคนในครอบครัวมีใครมีเจ็บมีป่วยเรื่องอะไรไหม ถ้าหากว่าเริ่มมีอาการไม่ดีให้รีบรักษาหรือมีลักษณะใดที่จะไปสู่ความเสียหายไหมให้ตักเตือนกัน อันนี้วิธีแก้ทางวิทยาศาสตร์หลักความเป็นจริง ในการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับ วิธีแก้อีกหนทางหนึ่งถ้ามีสมผุดดำเกิดขึ้นเป็นสมผุดที่เราเห็นว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีเราต้องแก้ทางวิทยาศาสตร์ก่อนตามที่ได้กล่าวไปแล้วแก้จากชีวิตจริงเรานี่แหละครับรู้เท่าทันแล้วไปแก้ตรงนั้น นั่นเรียกว่าทางวิทยาศาสตร์ตามหลักการใช้ชีวิตจริงแต่ถ้าในทางโหราศาสตร์ก็ต้องช่วยกันหนึ่งในทางโหราศาสตร์ให้ท่องคาถาพระคาถาเงินล้านถ้าคุณ ถ้าคุณค้าขายเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง หรือถ้าขึ้นแบบการเจ็บป่วยอย่างนี้ให้คุณชวนกันตักบาตรทำบุญบ่อยๆสร้างบุญสร้างกุศล นี่เป็นวิธีแก้ทางหนึ่งเรียกว่าเสริมบุญเสริมบารมี พากันไปทำชวนญาติพี่น้อง เพราะถ้าขึ้นเนินสุขแบบนี้ เราอาจจะไม่รู้ว่าลูกคนใดจะเกิดเหตุชวนคุณพ่อคุณแม่ใครจะป่วยเราไม่รู้ชวนกันไปรวมทั้งตัวเราไปทำบุญทำทานสร้างบุญกุศลให้เพิ่มสิ่งไม่ดีก็จะเบาบางลงได้และอีกวิธีหนึ่ง ให้ลองใช้ ยาสมุนไพรใดก็ได้อาจจะเป็นภูมิปัญญาคนโบราณก็ได้ หาอะไรมาทา ทาตรง สมผุดดำเนี่ยให้มันจางลง ให้มันจางลงเคยมีคนทำแล้วมันแก้ได้คือสิ่งที่เกิดมันเบาบางลงนั่นเองนะครับลองดูนะครับหรือจะไปเลเซอร์ก็ได้เลเซอร์ตามร้านที่เขาเลเซอร์สิวฝ้า ใบหน้าเนี่ยครับ แต่อย่าให้เป็นแผลเป็นนะครับ เลเซอร์พอให้มันจางลงไป สิ่งที่เข้ามาจะหนักหนาก็จะเบาลงไป แล้วเราแก้ด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ตามมาด้วยนะครับ แต่การเลเซอร์นั้นก็ต้องเดินทางไปหาร้านที่เขามีฝีมือหน่อยก็ถามราคาก่อนนะครับ ราคาสูงต่ำก็ต้องดูก่อนประเมินเอา แต่ที่ สามารถที่จะให้หายได้ง่ายๆก็ภูมิปัญญาชาวบ้าน หลายๆคนก็เคยทำลองเสาะหาคนแก่คนเฒ่าดูว่ามีอะไรบ้างที่จะมา ทาแล้วจุดนี้มันจะหายไป ที่ผมกล่าวมาทั้งทางหลักวิทยาศาสตร์และหลักทางโหราศาสตร์นั้น ถึงอย่างไร คนเราที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้โดยทางเลือกของเรา เราจะเลือกทำบุญกุศล หรือจะทำบาป เราเลือกได้ ถ้าอยากให้สิ่งเหล่านี้มันลดน้อยถอยลง สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราเบาบางลง ให้ประกอบแต่คุณงามความดี ให้มันมีศีลมีธรรม ให้ทำบุญตักบาตรอย่าได้ขาด ปล่อยนกปล่อยปลาบ้าง แล้วก็ให้ทานแก่คนที่เดือดร้อนบ้าง ตามโอกาสอันสมควร แต่อย่างไรก็ตาม การจะทำบุญทำทานอย่างไรก็ต้องนึกถึงครอบครัวของตน อย่าให้ตนเองเดือดร้อน อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อน และเมื่อเราไม่เดือดร้อน ปันให้คนอื่นบ้าง ให้คนอื่นได้รับความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสุขร่วมกันไป ชีวิตเราก็ดี ชีวิตคนรอบข้างก็ดีนะครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ รับดูทั้งทางไลน์และดูด้วยตนเองที่พิษณุโลกนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตาม ไอ ดี ไลน์นี้และเบอร์โทรนี้นะครับ